สวัสดีครับแซมนะครับจากร้าน CUTBOY ครับเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องเรื่องหนึ่งอีกแล้วที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะแต่มันจะไม่ได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อาหารหรือว่าเกี่ยวกับมีดโดยตรงนะครับแต่มันจะเกี่ยวกับอาชีพอาชีพหนึ่งที่เป็นหนึ่งในอาชีพแรกๆเลยของในแถบญี่ปุ่นจีนเกาหลีนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดเจาะจงในตรงส่วนของประเทศญี่ปุ่นอาชีพนั้นก็คือAma ผู้หญิงแห่งท้องทะเลครับ Ama เนี่ยนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ถ้าเกิดแปลตรงๆเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า sea women นะครับมันก็คือผู้หญิงแห่งท้องทะเลนั่นแหละอาชีพ Ama เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยเฮอันแล้วหรือเมื่อประมาณ 2,000-3,000 ปีที่แล้วนะฮะก็ค่อนข้างนานพอสมควรเนาะคือเมื่อก่อนเลยเนี่ยนะครับทางพุทธศาสนาหรือว่าทางสำนักพระราชวังของญี่ปุ่นในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะทำพิธีกรรมอะไรต่างๆเขาก็จะต้องมีสิ่งของเหมือนของไทยก็มีพวกธูปพวกดอกบัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ของที่ญี่ปุ่นในสมัยนู้นเนี่ยเขาจะมีพวกอาหารทะเลหรือของทะเลเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบในพิธีกรรมทางศาสนาของเขาอะนะครับยกตัวอย่างเขาจะต้องมีหอยเป๋าฮื้อเนี่ยเอามาแล่บางๆเป็นเหมือนบางเป็นแผ่นกระดาษเป็นเส้นๆเลยนะฮะเอามาตากแห้งมาเพื่อบูชาเทพเจ้ามีความหมายเหมือนกับอายุที่ยืนยาวเหมือนหอยเป๋าฮื้อนะครับยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือหอยมุกที่เป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์คราวนี้เนี่ยพวกหอยพวกเนี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งสาหร่ายก็ตามเนี่ยมันอยู่ตรงพื้นทะเลเลยใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะลงไปเก็บได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องพึ่งคนที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องการงมของจากใต้ทะเลขึ้นมานั่นก็คือช่วงที่อาชีพ Ama เข้ามามีบทบาทครับอาชีพ Ama เนี่ยนะครับเขาจะเก็บพวกอะไรบ้างเป็นส่วนใหญ่อะ1หอยมุก2หอยเป๋าฮื้อพวกหอยต่างๆนะครับหอยแครงหอยพวกนางรมอะไรพวกนี้นะครับเขาจะเก็บปลาบางชนิดหอยเม่นสาหร่ายต่างๆเนี่ยนะครับคือสิ่งที่มันติดอยู่ตามโขดหินหรืออยู่ตามใต้ท้องทะเลเนี่ย Ama เก็บหมดอาชีพ Ama เนี่ยเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะแต่ว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเมื่อก่อนเขามีความเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไขมันมากกว่าผู้ชายนะครับจะทำให้ทนความหนาวของทะเลได้มากกว่าความหนาวเย็นของทะเลเนี่ยโดยเฉพาะในหน้าร้อนเนี่ยมันแทบจะเยือกแข็งเลยนะใครนึกภาพไม่ออกว่าน้ำทะเลมันเย็นแค่ไหนเนี่ยก็ลองเอาน้ำประปาเนี่ยนะครับใส่น้ำแข็งใส่เกลือเอามือลงไปแช่ดูฮะน่ะมันเย็นประมาณนั้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันพอ Ama เขาลงไปเก็บของใต้ทะเลใช่ไหมครับพวกผู้ชายต่างหากล่ะที่จะมีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนคอยช่วยเหลืออยู่บนเรือแล้วก็เป็นคนคอยควบคุมเรือนะครับสองคนนี้ก็จะทำงานด้วยกันลองนึกภาพดูนะผู้ชายเนี่ยคอยควบคุมเรือใช่ไหมครับ Ama เนี่ยเขาก็จะดำน้ำลงไปประมาณ 10-20 เมตร ต้องกลั้นหายใจประมาณครั้งละ 30 วินาที 1 นาที หรือบางคนก็กลั้นได้นาน 2 นาทีเลยนะครับ แต่ว่า 2 นาทีนี่เป็นเรื่องที่เขาเล่ากันมานะ ส่วนใหญ่แล้ว Ama เขาจะลงไปดำน้ำก็อย่างเป็นช่วงสั้นๆ อย่าง 30 วิ อย่าง 1 นาทีอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้มีปัจจัยแต่เฉพาะการหายใจในน้ำอย่างเดียวนะ ความหนาวของน้ำมันก็เป็นปัจจัยหลักด้วยนะครับทำให้การดำน้ำในแต่ละ session เนี่ยมันจะทำได้ครั้งละสั้นๆนะครับ การที่จะเป็น Ama ได้เนี่ยนะเขาจะเริ่มกันตั้งแต่อายุ 12-13 นะ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเลือกเด็กผู้หญิงมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในครอบครัวที่เป็น Ama มาก่อนนั่นแหละ คนที่สอนก็ใครล่ะ ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงของในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ หรือว่าจะเป็นคุณย่าหรือคุณยายนะครับ จะสอนเทคนิคการดำน้ำ เวลาการลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำหลังจากเก็บของอยู่เต็มตะข่ายแล้วเนี่ยจะต้องผ่อนหายใจยังไง มันจะมีการผิวปากเบาๆยาวๆในขณะที่ดันตัวเองขึ้นมาบนน้ำนะครับ มันก็เป็นเทคนิคแบบเทคนิคหนึ่งของพวกคนเก็บของทะเลอย่างเช่น Ama นะครับ เครื่องแต่งกายของ Ama เริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยมีอยู่ 2 ชิ้นเท่านั้นเองครับ ก็คือฟุนโดชิและผ้าโพกหัว ฟุนโดชิคืออะไรครับ ฟุนโดชิก็เหมือนกับผ้าเตี่ยวอะเวลาเพื่อนๆดูหนังพีเรียดญี่ปุ่นสมัยก่อนที่เวลาเขาใส่ผ้าพันเอวแล้วก็มาพันของสงวนแล้วก็เข้าไปในร่องก้นไหมฮะ อันนั้นก็เรียกว่าฟุนโดชิ ก็ผู้หญิงเนี่ยใส่อย่างนั้นข้างบนเปลือยนะ แล้วก็มีผ้าโพกหัวนะครับ เพื่อที่กันผมสยายหรือบังตาเวลาดำน้ำเครื่องอาภรณ์2อย่างเนี่ยเขาระบุมาเลยนะครับว่าจะต้องเป็นสีขาวเท่านั้น 1. เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ 2. เขาเชื่อว่าสีขาวฉลามไม่กัดนะครับ ก็ดูตลกดีเหมือนกัน จากที่เพื่อนๆเห็นว่า Ama ในรุ่นแรกๆเนี่ยนะครับใช้เครื่องแต่งกายแค่ 2 อย่างเท่านั้นเอง นั่นก็หมายความว่ายังไงครับ Ama เนี่ยก็เป็นพวก free diving เป็นอาชีพแรกๆของโลกเลยนะ <laughs> ใช่ไหม ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย แม้แต่กระทั่งแว่นตากันน้ำตอนเริ่มแรกก็ไม่มีนะ เขาก็ดำด้วยตาเปล่านี่แหละ แต่พอสักพักเริ่มทันสมัยขึ้น เริ่มมีการพัฒนาขึ้นนะครับ แว่นตากันน้ำก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแว่นตากันน้ำอันแรกเลยก็คือกรอบเป็นไม้นะครับ แล้วก็เป็นกระจกเขาเรียกว่ามิคากันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเที่ยวโอกินาวานะครับ เพื่อนๆลองไปพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่าโทบะ อันนี้ก็จะมี section หนึ่งเกี่ยวกับ Ama ทั้งหมดเลย แล้วเขาก็จะมี วิวัฒนาการของพวกแว่นตากันน้ำที่ Ama ใส่นะครับเอามาให้เราดูแต่พอเข้ามาในช่วงของศตวรรษที่ 20 Ama ก็จากที่ใส่แค่ผ้าเตี่ยวผ้าโพกหัวใช่ไหมอีกยุคสมัยหนึ่งมาก็ใส่เป็นผ้าสีขาวทั้งตัวนะครับพอมาในช่วงศตวรรษที่ 20 ก็เริ่มใส่ชุดเป็นนักประดาน้ำแล้วเป็นพวก scuba diving นะครับมีตีนกบอะไรก็ตามสมัยของเขานะครับคราวนี้เนี่ยนอกจากเครื่องแต่งกายของ Ama เนี่ยอุปกรณ์ล่ะเขามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเขามีถังที่ลอยน้ำได้นะครับเป็นถังไม้ไว้สำหรับเวลาเขาดำลงไปเก็บอะไรขึ้นมาแล้วแต่เขาก็เอามาใส่บนถังเนี่ยนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยถังก็ทำหน้าที่เป็นทุ่นนะครับให้คนข้างบนเห็นว่าโอเค Ama อยู่ตรงไหนแต่ถังเนี่ยนะครับมันทำหน้าที่เป็นทุ่นได้ยังไงอ่ะถังเนี่ยจะมีเชือกผูกลงไปฮะหลายเมตรเลยผูกติดกับตัวของ Ama คนงมของทะเลนะฮะตัว Ama เนี่ยจะติดกับถังโดยที่มีเชือกที่เอวของ Ama เนี่ยก็จะมีถุงตะข่ายไว้ใส่ของทะเลต่างๆแล้วเขาก็จะมีมีดที่เป็นเหมือนเป็นมีดตีเองอะฮะมีดยาวๆทุบปลายให้แหลมแล้วก็จะมีพวกเคียวเป็นเหมือนกับเป็นเหล็กโค้งเนี่ยนะครับไว้คอยแงะหอยไว้คอยเกี่ยวหอยเม่นหรือว่าแม้กระทั่งเจอปลาในน้ำที่จะมาทำร้ายเนี่ยก็ไอ้นี่พวกนี้เป็นอาวุธได้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับจำนวนของคนที่ทำอาชีพ Ama เนี่ย ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะในปี 1950 นะครับมีคนทำอาชีพ Ama อยู่ประมาณ 17,000 คนนะแต่พอในปัจจุบันเนี่ยมีต่ำกว่า 2,000 คนอีกนะครับจำนวนลดลงมาเยอะเลยเห็นไหมหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหนุ่มสาวรุ่นใหม่ๆไม่ทำแล้วอาชีพ Ama เข้ามาเมืองใหญ่ใช่ไหมครับมาทำงานเป็นพนักงานบริษัท 2 สาเหตุหลักสำคัญเลยก็คือการทำประมงแบบอุตสาหกรรมคนดำลงไปเก็บหอยกว่าจะขึ้นมาได้ใช่ไหมครับเจอเรือลากทีเดียวอันนี้ก็คือสาเหตุว่าทำไม Ama ถึงจำนวนลดน้อยลงนะครับแน่นอนนะปัจจุบันเนี่ยก็มี Ama บางส่วนที่ยังทำการประมงในการงมเก็บของทะเลเนี่ยเป็นอาชีพหลักนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ยังเป็น Ama อยู่เนี่ยก็เพื่อเหตุผลทางการท่องเที่ยวคนที่เวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นไปทางแถบโอกินาวาหรือทางแถบใกล้ทะเลนะครับเขาก็จะมีทัวร์อีกอย่างหนึ่งก็คือการทัวร์ไปดูวิถีชีวิตของ Ama นะครับทัวร์อย่างนี้เนี่ยเขาก็จะไปให้ดูเลยว่าโอเค Ama เขาเตรียมการแล้วก็ลงไปงมหอยเก็บของทะเลขึ้นมายังไงนะครับสิ่งที่เขางมขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็จะเอามาย่างให้กินตามแบบวิธีที่ Ama เขาย่างของกินหลังจากที่เขาทำงานเสร็จในแต่ละวันนะครับก็จะเป็นก่อกองไฟทำตะแกรงเรียบๆแล้วก็เอาพวกหอยอะไรเนี่ยครับมาย่างใส่โชยุไปบนฝารอให้เดือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าการไปทัวร์มีรายละเอียดยังไงอะไรยังไงนะครับคือพวกคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาก็รู้แล้วก็ตระหนักแหละว่าอาชีพ Ama เนี่ยมันเป็นอาชีพที่น่าสนใจเป็นอาชีพที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ใช่ไหมครับเขาก็มีการทำนุบำรุงครับยกตัวอย่างมี คนรุ่นใหม่อยู่คนหนึ่งที่เป็นนักดำน้ำฟรีสไตล์หรือว่า free diving นะฮะชื่อคุณไอโกโอโนะนะครับคนนี้มีชื่อเสียงเป็นคนดำน้ำที่มีชื่อเสียงเขาเลือกที่จะกลับไป ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ทำอาชีพเป็น Ama อย่างจริงจังเลยนะแล้วก็รับนักท่องเที่ยวด้วยคอยให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับอาชีพนี้ให้กับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้ง local แล้วก็ต่างชาตินะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่ายกย่องนะในการรักษาอาชีพเดิมๆอาชีพที่เก่าแก่ของญี่ปุ่นไว้นะครับนอกจากที่จะตัดสินใจมาทำเป็นอาชีพแล้วเนี่ยทางวงการบันเทิงก็มีการสนับสนุนนะอย่างซีรีส์ในปี 2013 นะครับซีรีส์ที่ชื่อว่าอามาจังก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยวัยรุ่นไปเป็น Ama ที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มีการปรับตัวของคนเมืองไปสู่คนต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดกลับมาสู่เมืองอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นซีรีส์ที่ดูเพลินทีเดียวนะครับพูดถึงนอกจากซีรีส์วงการการ์ตูนก็มีนะมังงะการ์ตูนชื่อว่าอามันชูนะครับลายเส้นก็จะเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะแต่ก็เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับ Ama นะครับชีวิตเด็กสาวอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยใช่ทางผมเท่าไหร่แต่ว่าก็เอามาแนะนำกันนะครับครับก็เรียบร้อยแล้วเนาะเกี่ยวกับอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งเนาะอาชีพคนเก็บของทะเลก็คืออาชีพ Ama นะครับก็จะพยายามเอาเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาหารหรือว่าอุปกรณ์มีดอะไรเล็กน้อยๆเนี่ยนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องที่คิดว่าน่าสนใจนะครับก็พยายามเอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อที่จะเป็นวิทยาทานไม่มากก็น้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นความทรงจำของผมนั่นแหละสิ่งที่เคยได้อ่านมาสิ่งที่เคยได้ศึกษามานะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังหวังว่าจะชอบนะแล้วก็มีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับวันนี้ก็พึงระวังไว้เสมอนะครับใช้มีดคมระวังนิ้วด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับครับ